คือดอกเพิ่นเริ่มโผล่แล้วนี่พี่น้อง ดอกแฝดเลยนี่ พู้นน่ะ
ขี้เกียจ
วัวขี้เกียจ เห็นไหม วัวสีดำจะขี้เกียจ
ปาด พ่อน้องไอดาว่าวัวขี้เกียจว่าซั่นพี่น้อง เห็นงัวมันนอนไหมพี่น้อง คักหลาย <laughs> ฝรั่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาไปธุระกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เตรียมกะต่ากะมองพร้อม เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกเนาะพี่น้อง ขากลับจากธุระก็สิพากันแวะป่าเห็ดจ้าพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ฝนตกรินแซะๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดกะกำลังสิออกทุกพื้นที่เลยพี่น้องตอนนี้ ไปลุ้นนำกันเลยจ้า
ไปโลดเฮา ฝนตกฟ้าฮ้องก็บ่ได้ย้านจักเม็ดแม่นบ่ <laughs> ตาหน่อยหอยศอก ฝนตกฟ้าฮ้อง สู้ตายคักอีหลี เออ เข้าไปเลย เข้าไปทางนู้นน่ะ อุ้ย พ้อแล้วพี่น้อง ฝนตกรินซะแล้วพุ้น เจอแล้ว เจอแล้วพี่ กำลังอุปุอิปิขึ้น แข่งกับสายฝน มึง น้อง สอง พี่อีก นี่ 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 อื้อหือ อุ้ย พี่อีกสอง เห็นบ่นี่ แฝดเด้นี่ อุ้ย ขาเพิ่น เบิ่งพี่น้อง ปาด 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 หมานแล้ว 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 พี่น้องเอ้ย มาเด้อ เก็บเห็ดม่วนๆ นำกันอีกแล้วมื้อนี้ ไปธุระมาแต่ก็พกเสื้อผ้ามาพร้อมพี่น้อง พากันแวะป่าเห็ดสองคนกับพ่อไอดา เบิ่งพี่น้อง ดอกอ้อๆ เลยนี่ อุ้ย ขาแน่นคักแน่นแน่ โอ้ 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 พุ่นน่ะ ซุ่มหลายพี่น้องเอ้ย ดอกงามดอกเอาะ อือหือ ขาโน่น ขาจะแมง นี่แฝด นี่ พวกกุกอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง นี่ก็เป็นไข่แฝดอยู่เลยนี่ โอ้ย ขาตุปุอยู่นี่ เบิ่ง เห็ดป่านี่กำลังออก พี่น้องเอ้ย เด้อ กำลังตุปุติปิ อีก 2-3 มื้อนี่ โอ้ย อยากมาอีกเด้ ไกลคักไกลแน่ ป๊าด พี่น้อง เห็ดบักนาว เห็ดมะนาวเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ขาเพิ่นสิเป็นสีส้มๆ จังซี่ นี่ โอ้ย ขาคือแมงเลย ขาแมง ได้อยู่ เห็ดบักนาว เห็ดบักนาว ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลยมัน สองดอก นี่คือเห็ดมะนาวพี่น้อง กินได้แซ่บ โอ้ย แก่มีคนกิน โอ้ย มีตัวอะไรกินจนหมดเลย ตัวใหญ่มากเลยเนาะ นี่แหละที่เขาตัดไป
ไม่ใครลืมเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ลืม ก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ปาดโธ่ เห็ดผึ้งเนยดอกนี้ ปาดขา เบิ่ง ขาเพิ่นแซบแซบดิ พี้อีกดอกหนึ่ง นี่แม่พี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นบลูเบอร์รี่ส่ำนี่หลายหลาย น้อยกว่านี้แม่ดาก็บ่เอา ส่ำนี้แม่ดาเอาอยู่ดอก พี่น้อง เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ดอกส่ำนี่กำลังพอกิน แต่ว่ามันก็น้อยเกินอยู่ แต่ว่ามันเอาได้อยู่พี่น้อง แต่ถ้ามันอันนั้นมันก็สิเน่าแล้ว เห็นบ่ มันเป็นนั่น เปียกคักหลายแม่พี่น้อง ฝนตกคักหลายนะ ก็เลยเป็นบ่ใหญ่ โอ้ย ป๊าดขา น้อง มึงเนี่ย ป๊าดโธ่ ขาแม่ ขาอ้วนขาอวบคัก มึง ตั้งตูปุ พุ้นน่ะขา ขากะแน่นแน่นพี่น้องเอ้ย อีก 3-4 มื้อ อีก 3 มื้อ 4 มื้อนี่คือสิคักพี่น้องป่านี่ แต่วันเสาร์นี่ก็บ่อยู่ละ ไปธุระอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งานวันเกิด นี่พี่น้องเพิ่นกำลังสิขึ้นจังซี้ หลายหลายหลายนี่ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยใหญ่ เพราะว่ามันอันนั้นโพดแม่พี่น้อง มันเปียก ดินเปียกแล้วมันสิอยากเน่า เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่ง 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 อยู่ในนี่ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ สะออน หนุ่มๆ ซะแล้วแม่ เบิ่งนี่ นี่แม่ดาตัดลงนี่เด้อนี่พี่น้อง มันคักมันแหน่โพด เห็ดก็ได้ อยากออก ออกซ้ากว่าหมู่ป่านี่ ปีนี้ออกซ้ากว่าหมู่ น้อยๆ ว่ามัน อันนั้นเต็มเลยน้อยๆ ดอกน้อยๆ อยู่ ขาอ้วนมากใช่ไหม อุ้ย ดูขาสิ เออ นกตัวนี้คือฮ้องดีแท้ ได้หลายแล้วเด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย เก่งแต่ละพุ่นน่ะ ปาดเถอะ นี่โชคดีเอาดอกอ้อๆ เลยนะ ปาดเบิ่งเห็ด โอ้ย ขึ้นงามคักงามแน่พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดกำลังสิออก กำลังเป็นตากินเลยจังซี้ มันเปียกพี่น้อง แม่ดาต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดมือนะ มันเหนียว เหนียว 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 ฝนตก อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิโผล่ เดี๋ยวโดนแทะแล้ว ข้างเพิ่น โอ้โห อ้อๆ อวบๆ อันๆ กรุบกรอบ นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังสิออกนี่จังซี่นี่ ถ้าส่ำนี้แม่ดาสิเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ละ มันสิบ่ใหญ่ดอกส่ำนี้ แต่อันน้อยๆ อยู่สิบ่เอา มันกำลังขึ้นส่ำนี้ ไข่หนุ่ย มันจะให้เบิ่งอีกพี่น้อง เบิ่ง อยากสิให้เบิ่ง แต่เราหันเห็นอยู่ ไปใส่แล้วบ่ พุ้น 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 เนี่ยจังซี่ เพิ่นกำลังออกแม่นเบิดพี่น้อง ถ้าไข่ส่ำนี้แม่ดาสิเอา แต่ว่าตัวน้อยๆ หลายหลายแม่ดาเห็น ตะเปาะแตะแปะกำลังสิขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย แม่ดาบ่อยากวาดภาพ อีกจัก 3 มื้อ 4 มื้อคือสิเพิ่งได้ขี้ดิน เนี่ย นี่คือดอกเพิ่นเริ่มโผล่แล้วนี่พี่น้อง ดอกแฝดเลยนี่ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ แฝดเลยดอกนี้ น่ะ ดอกเพิ่นเริ่มสิอันนั้นละ เริ่มสิบวมๆ พี่น้อง เพิ่นบวมน้ำ ฝนตกคักโพด อุ้ย งามคักงามแน่ นี่พี่น้อง จังสิแม่นเบิดเด้พี่น้อง มันน้อยโพด แม่ดาบ่เอานี่ เบิ่ง เห็นบ่นี่ เป็นหนาม เป็นหนามเลยพี่น้องนี่ นี่ นี่ มันน้อยเกิน โอ้ย สะออนคักแน่พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆ แม่ดาได้ ดอกกำลังเอาะๆ เบิ่งพี่น้อง ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังสิออก เนี่ยแม่ดาสงสัยสิได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่าฝน โอ้ย ลงเนี่ย สองดอกนี่แหม สิเน่าถิ่มแล้วเบิ่ง มันจืนคักหลายพุ้นน่ะ ไง สามดอก พี่น้อง กะต่า เทิงกะต่าน้อย เทิงกะต่าใหญ่ บัดนี้เห็ดของก็สิเริ่มออก แต่ปานนี้ก็หมานคักเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาอีกแล้ว วันนี้คือจั่งฝนสิตกแฮงพี่น้อง มืดตึบเลย สิได้กลับบ้านเนี่ยพี่น้อง เห็ดก็อยากหาคัก พอดีมาธุระก็เลยแวะสันดีพี่น้อง แวะป่าเห็ด มันสิเริ่มบวม มันสิเริ่มเน่า เพราะว่ามันเปียกคักโพด ฝนตกหลายนะพี่น้อง เนี่ย โอ้ย แม่ดาสะออน สะออนเห็ด เห็ดกำลังสิออก อีกสองสามมื้อคือสิคักนี่ ป่านี่ นี่เสียงฝนปอแปะปอแปะอยู่ พลอยดาไปไสบุ อันนี้อีถาก เอาแหว่งส่ำนี่ แหว่งแหว่ง ได้แต่ดอก กำลังออกมาพุ้น พุ้นอีก คุณเห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ตุปุ พุ้นอีก พุ้นอีก สี่ ห้าดอกพี่น้อง พี้อีกดอกหนึ่งกำลังผุลูออก ว้าย เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย กำลังเอาะๆ เลย ส่ำเนี่ยแซ่บที่สุดเด้พี่น้อง แต่ว่าขันใหญ่กว่านี้ก็ดีอยู่ แต่ว่ามันหังสิเริ่ม เริ่มแก่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ที่เก็บนะ อันนี้สิเป็นขาสั้นตุ๊ปุนี่พี่น้อง บ่ใหญ่เกินนี่ นี่เห็นบ่ นี่ดอกใหญ่สุดเพิ่น นี่ นี่ดอกใหญ่สุดเพิ่น นี่ ขาเพิ่นนี่ซ้ำนี่ เพราะว่าเห็ดพันธุ์นี่จะเป็นเห็ดขาอ้วน พี้อีก ปาดโธ่ พุ้นน่ะ กำลังสิย่างออก กำลังย่างออกดิพี่น้องพี้ พุ้นน่ะ โอ้ย ฝนกะหังตกริน เห็ดกะถึงสิออก บาดนี้ เบิ่งพี่น้อง ว้าย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องมึง โอ้ย เหยียบมันเหยียบ มึง พี่น้อง หม่องเดียวได้ห้าดอกหกดอก น่ะ เห็นบ่ ขาเพิ่นสีเหลืองละ ปล่อยไว้มื้ออื่น มื้อฮื้อไปเน่าแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าฝนตกรินเบิดมื้อเบิดเว็นแหม นี่ โชคดีที่แม่ดามาเจอก่อน พี่น้อง เก็บไปเก็บมากะ เต็มกะต่าน้อยแล้ว เตรียมกะต่ามาสอง กะว่าสิออกคักๆ มื้อนี้ แต่บ่ทันออก กะมื้อผิดพี่น้อง แต่ปานนี้ก็ยังออก ดอกโทนเพิ่นก็ยังออกให้เก็บว่ะ โอ้ย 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 เนี่ย ใครเอาปล่อยแปะจั่งซี้จักหน่อยก็เน่าถิ่มแม่ดาเก็บเอาเบิดละพี่น้อง เนี่ย แกงแซ่บคักอะ เห็นบ่ ขาเพิ่นเริ่มแมงแล้วพี่น้อง ขาเหลืองแล้ว พ่อไอ้ดาสิกิน อยากกินต้มยำเห็ดว่าซั่นมื้อนี้ ต้มยำเห็ดให้เพิ่นกิน เพิ่นได้หลายแน่บ่บุ คันดอกบ่ทันใหญ่เพิ่นบ่เห็นปานใดดอกพี่น้อง คันเพิ่นเฒ่าบานเพอเวอร์เพอเวเห็นไวคัก นี่มันเห็ดอีหยัง อุ้ย เห็ดเผิ้งแม่มด ดอกบักงามเลย ตุ๊ปุ เห็ดเผิ้งแม่มดดอกนี่ กำลังออก โอ้ย แต่ขนาดออกดิเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ฝนมันคักมันแน่โพด แม่ดาสิเก็บแล้วก็ตัดขาพร้อมเลยเด้อพี่น้องมึงนี่ กำลังส่ำนี่ เก็บได้แต่น้อยกว่านี้ บ่เป็นตาเอาพี่น้อง หลายหลาย นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกส่ำนี้ก็เริ่มแมงแล้วเด้เนี่ย แมงสิกินแล้ว เพิ่นเริ่มออกก่อนหมู่ เห็นไหม ฉันเอาตรงนั้นห้าดอกเลยน่ะ ห้าดอก เอาแล้ว เออ ห้าดอกเลย นี่ ป๊าด ดอกนี้คัก นั่นน่ะ ส่ำนี่แหละพี่น้องเบิ่ง ปุ๊เนี่ย ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด โอ้ยเนาะ คนหางอยากเก็บเห็ดแหม แต่โอ้ย มื่น ป๊าด สวยอันตรายไหมพี่น้องมึงเนี่ย คักแน่ คุณนะ แม่ดาได้เต็มกะต่า มีแต่ดอกอ่อๆ เลยมื้อนี้ บ่มีดอก สวยงามที่สุดในโลกเลย เห็ดมื้อนี้ กะต่าก็หลาย กะต่าก็มองเด้ ดอกงามงาม ไปเบิ่งของ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย พี่น้องเพิ่นได้เห็ดงาม พุ้นล่ะ บุ้ย โอ้ เก่งมาวันนี้ ไม่ได้เอาเห็ดเฒ่าเลยเนาะ เห็ดหนุ่มมาก เก่งมาก เก่งมาก เนี่ย ทุกเวลามันดอกเฒ่า ดอกแก่ ดอกแก่แล้วคุณเอาเยอะ วันนี้ได้ดอกอ้อๆ เลย ดอกอ้อๆ ดอกสวยเหมือนภรรยาเลย ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ครับ ใช่ อ้วนเหมือนภรรยา อุ๊ย ปากดี อุ้ย ปากดีค่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังสิออก ฝนก็มืดมาพี่น้อง ฝนกำลังสิตก เริ่มตกแล้วพี่น้อง แฮงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว แล้วก็ค่ำพร้อมพี่น้อง บ่มีเวลา ฟ้าวกลับบ้าน น้องไอด้าอยู่บ้านผู้เดียวเนาะ เลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็สิถ้าแม่โดนโพดนะพี่น้อง ก็เลยสิกลับบ้าน กลับไปบ้าน ฮอดบ้านก็สิไปต้มยำเห็ดสู่พ่อกับลูกกินแซ่บๆ อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮอดบ้านเรียบร้อย เตรียมต้มยำเห็ด สดฮ้อนๆ ยามมื้อแลงคนละถ้วยละถ้วยก็อิ่มแอ่งแป้งแล้ว ใส่เนย แครอทสีขาว แล้วก็แครอทสีส้ม มันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ ถ้ามีผักอันอะไร กะหล่ำดอกก็แซ่บพี่น้อง กะหล่ำดอกหรือบรอกโคลีก็ได้ ก็แซ่บคือกัน แต่มื้อนี้แม่ดาบ่มีก็เอาเท่าที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็แซ่บแซ่บคือเก่าแล้วพี่น้อง อาหารแลงของครอบครัวนี่ เมื่อเฮาเคี่ยวเรียบร้อย สุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาปรุงรส เกลือนิดหน่อย รสดีนิดหน่อยตามชอบเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บกลมกล่อม หอมเนย หอมเห็ด หอมต้นหอมซอยลงไปพี่น้อง ต้นหอมก็อยู่ระเบียงแหละพี่น้อง ต้นหอมยังๆ อยู่ ก็เลยได้เด็ดมาใส่หอมๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กินกับขนมปังอบร้อนๆ กรุบกรอบ เข้ากันดีคักจ้า เสร็จแล้วแม่ดาก็สิไปเตรียมล้างเห็ด แล้วก็ลวกเห็ดเก็บใส่ช่องฟรีซเนาะพี่น้องเนาะ ที่มันเหลืออยู่นะ เอาไว้แต่เก็บกิน เอาไว้แต่กินโดนๆ พี่น้อง ปีนี้เห็ดก็ออกหลายอยู่ แต่ว่าก็ออกเป็นบางพื้นที่กันนะ นี่พี่น้อง เห็ดที่เฮาเก็บมาแล้วผ่าแล้ว เห็ดงามงามพี่น้อง แน่นเป๊ะๆ เลย ถ้าดอกใหญ่กว่านี้ที่เก็บมา มันก็บ่ได้แน่นเด้พี่น้อง ที่จริงถ้าเก็บส่ำเนี่ย ถ้าเฮาไปพ้อส่ำนี้เนี่ยดีที่สุดเลย แต่มันก็หายากเนาะพี่น้อง มันไปบ่ค่อยถืกจังหวะนะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่ ฮ้อนๆ กินกับขนมปังอบ อาหารมื้อเย็น อาหารแลง ครอบครัวนี้ชอบ ชอบเก็บเห็ด ชอบกินเห็ด มักเก็บมักกินพร้อมจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อย ก็สิมาลวกเห็ดไว้ใส่ช่องฟรีซเนาะพี่น้อง ได้เก็บไว้กินนานๆ เวลาเฮาอยากกินเฮาก็ออกมากินก็สดอยู่คือเก่าจ้า คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามและสนับสนุน ช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย